สองสาม
บังยกทีแล้ว
ดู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 
อู้ อู้กินตัวเนื้อ
อยากไปติดตัวดู
ว้าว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 
หมงเซ่หมงเซ่ ไม่ใช่เหรอ
เกมบ้า
เกมมากเหรอโอ้ ไม่แต่ที มันมันยิ้มอยู่มันยิ้มอยู่บ้าง
แต่นี่
<laughs> ลิ้นหน้าก้าวกุ้ง อุ้ย
เฮ้ย นี่นะครับนี่ดีนะครับนี่ฝีมือไตนะครับ
เฮ้ยลิ้นหน้า ไอ้ยา ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนก็บ้างตอนนี้อยู่ที่ภูภูเก็ตใช่ไหม
ครับ
ตอนนี้อยู่แนวภูเก็ตกับปู ไอ้ยาเห็นไหนรัก
ได้รักเหรอ
เออใต้วิวไม่เลยวิวเห็นแต่รังเออฮัลโหล ยา เฮ้วัวเรือวัวเรือ
เออใต้รถเอ้
เฮ้ ใต้รถเน้นเน้นแต่รังอย่างเดียวเลยยา
ที่มาพุทธกับแรงความแข็งแรงของมันไอ้เด็กพูดได้ไหมเดียว
<laughs> สิบสาม
ที่มาจ้ะอะไร
สิบสามฟุต
เฮ้ยความเป็นจริง เนี่ยโอ้เวลาตักตึงเดียวก็เห็นออก
ว่า ถ้าแต่ดีๆพวกเรา ได้เลย
ตักมาตัก พี่ล่วงท่วงนี้ใช่ไหม
โอ้ลูกนี่กันทีเดียว
โอ้โค้งโค้ง โอ้รุดรุดอะไรก็
วัวเรือไปวัวเรือไปวัวเรือ ขึ้นวัวเรือ
นั่นอะไรเลย รุดรุดกับปู สองสาม
ดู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 
โอ้ โอ้กินตัวเนื้อ
อยากไปติดตัวดู
อยู่ไหม
อยู่อยู่ครับ
อยู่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 โอ้
อยู่
ต่อต่อ
อยู่อยู่อยู่
ครับ หัวต่อเนื่อง
มันไม่บัง
ร้อยเดี๋ยวต่อไป มันขันมันยาว
เรื่อยๆเรื่อยๆ
บางอันก็ว่าบางอันว่ารับลง
<laughs> รูดแล้ว
มุงมุง
โอ้มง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 ตักเลยบ้างตักโต้ตักโต้
เอาเอาให้บริษัทก่อนนะ ตักต่อเลย
ไม่ไม่เอาไอ้นู้เอาปลาไว้ในเรืออะไรบ้างตึงเอาวิ่งปลาไปตัก ต้องปลาไว้ผม
มั่วปุ๊บเดี๋ยวนะเดี๋ยวยาวทุกนะนั่นนั่นนั่น
เออ อุ้ยมง รูดรูด ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง โอ้โหมาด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  ด้วย โอ้ย
มีการ ที่ไหนวะ
โอ้ย
มันจะปลาหูวัดนู้นไปเลย
โอ้คู่ปลาเลย
ไปเลย ห้างมันดำดิ ไปเลย
ไม่ดูด้วยทีไปลงไม่คุ้นที่
ไอ้ยะ
เรือตะปูไปลงไม่คุ้นที่มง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  มงมงมง
เดี๋ยวนะ
อู้
นี่ก่อนนี่ก่อนนะยกแขนนะแม่เอ้ยยกก็ได้ดิ
เดี๋ยวไม่เม็ดตีไม่เม็ดตี ไม่เม็ดตี
โอ้ย
อู้อู้
ยกไปได้ไหมยกมา
เออจ้ายิบวิ่งเลยอ่ะ
แล้วกินน้ำร้อนกันเลยดีนะ
มงมงมง
มึงก่อนนะ
มงอะไรมงอะไรก็บังมงโชว์มามาแล้วมงเซ่ โอเกมบาง
เป็นน้ำปลาหน่อยๆฮะ
ไอ้
ว่าแต่ว่าไปเอ็นซีดู
ไอ้แต่ว่าอะไรดีเล่นมีเรื่องนะ
มาเอ็นซีตั้งแต่ควันบอกมาบ้านเลยก็ถูกน้ำปลาสดอ่ะ
อันนี้แต่ว่าตอนเดียวบังวิ่งเร็วได้ หลายเรียบร้อยวันนะ
อืม
ลอยขึ้นอยู่บนวันเลย
อินทรีย์ตั้งแต่จุบน้ำปลาหน่อยๆสอนฟังเลย
ใช่
อ่ะตั้งแต่ข้าวโรน
ใช่
ใส่ลัง
ครบ
ใส่ลังใส่ลัง
เออ
เปิดในมือมา
นั่นแหละไอ้
ฮะ
จับไม่มีเกินแล้ว
ตัวได้กินกินห้ามครับ
มาเปิดในมือมา
นั่นแหละ
ไก่ตัวกัน
ตอนนี้กรอบสักนิดกรอบนกมุมใน อ่า เรา ตรงไหน
ทำลายแตะเลยไปกินปลาเด้งไปก่อน
ไอ้กันอะไรกันรถตัดรถตัดรถตัด เดี๋ยว
โอ้
ย่านลง
ปลาเก๋าปลาเก๋า เรือปลาเก๋าเนาะพี่น้องเรือปลาเก๋าเนาะ
เดี๋ยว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 ตัวนี้ก่อน ยังกี่ตัว ไม่รู้ตัวตัวตุ้งมีปลาเลย เห็นนะเห็นนะเห็นนะ นี่อยู่ตอนนี้แต่ว่า
อืมปลาเก๋าปลาเก๋าโอ้
เดี๋ยวหน้าตัวนี้ก่อน เดี๋ยวพอได้ถอดได้กรอบตรงเดี๋ยวก็เพชรกัน ปลาเรื่องอยู่ ปลาเรื่อง ตัวนี้เป็นพี่การทำตัวตัวนี้ที่การทำนิดเราไม่ดีวะนะ นิดมันไม่ดีมันจะได้ คือแบบเล็กนะ
ตัดได้เม็ดดิพี่ดู
นะ
ตัดได้เม็ด
ยังไม่เลยนะ เดี๋ยว
เฮ้ย ลืมเปิดกล้องอย่า
เนี่ยทำเราคนนี้ก็ไม่ได้นี่
นัก ทำแล้ว โอ้มงไอ้ร้อยนี่พี่ดู
มองไอ้เกมบ้างไรไม่รู้บ้างเบาเนาะ
โอ้มงแซ่
ฮะว่าเดี๋ยวมันจะมองนู้น
โอ้
ว้าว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 
มงแซ่มงแซ่
ใจของเร่
ไม่ใช่เหรอ
บ้าง
แกมั่งเหรอโอ้
เกมบ้า
ตู้มาไหม
โอ้ช่วยมาเมื่อ
ไอ้รักไรไอ้
อืมตกลงได้หรือจ๊ะ
นั่นนี่ก็รักไรมันใหญ่ตู้มาตู้มา
นี่ฮันหมดร่างในปันนี้ไป
เรื่องไหน
ครับที่ผมว่าอีเขาแหว
อ๋อ
หมดครั้งนะ
เรื่องไหน
ร่าง
ครั้งในหนึ่งนั่นนี่จะพ้นมาเลย
ครับอันไหนครับครับเปิ้ลเนาะ
เห็นไหม
ไม่ตอนเดียวบอลแล้ววัดบ่ฮัดเออเนี่ย
มัน มันมันมีไม้ไม้อยู่กันมาในบาง
ไม่ของอยู่ไม่มีของมันวะ
เออไม่ <laughs>
ครั้งมันตกไปตกกันมัน ตกไปเนาะ
เดี๋ยวได้
ไอ้ตัวใหญ่
นี่ครับ
เรื่องเลยวะ
อ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวอุ้ย
มันหมดขึ้น
เอาเลยครับเอาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผมว่า
เดี๋ยวเราไม่ได้เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยเบ็ด ไปเลยนะบอสนะเราผ่านนะ
ครับครับ
เปิดเปิดนะ
เวลาได้
เวลาได้
ได้ได้ได้
ไอ้ไก่ก็บ้าเลย ตัวนี้ก็ไก่ก็บ้าเลย
ฮะ
ครับ
ไก่บ้าเลยเดี๋ยวก็เดี๋ยว นี่เดี๋ยว
ว่าง
ไปเลยเดี๋ยว ผ่านเลย
ไปแล้วไปแล้วกัน มาตีช่องเลย
นี่เลยไหมเอ้า
มงครับมง
อืม เดี๋ยวจะวิ่งเดี๋ยว สวน เซ็ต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 ตาเดียว เปลี่ยนเปลี่ยนเรื่อง
โอ้
ไม่ธรรมดาครับผม
ปรับเชื่อเปรียบ
ประมาณใส่สิบกว่าตัวมาทำเนื้อครับ บอกกันเลย
<laughs>
ไม่ธรรมดาครับ
ไต่ไรก็นี่ไต่ไรก็
หืม
ไม่ไต่ไต่ไรก็ไปเลย
ไต่เค้ก
ไต่เออเออเออไต่ไต่
ไต่เค้กครับ
บัง
เจ้าที่แล่ไต่เป็นน้ำก็บอกได้นะครับ เดี๋ยวผมจี้มา
เอ๊
นี่ต้องให้ตื้อตัวเยอะจริงๆ
ตัวเหี้ยตัวเหี้ย ฮะ
ไอ้นี่ต้องตื้อ
เออ
กูมุดตัว
ใช่
วัดจริงกับไป ไปตามดีเจจบ
ครับ
เขาเขียนเลยนะพิมพ์เลยเอาไปตามดีเจจบ
พอลำนี้ไปได้นะครับ
หัวมันกับแต่นั่นว่างแล้ว
ลำนี้ว่าบอกไปได้ถ้าเรียบเลย
ไม่มีอดกับลำนี่บอกว่ามันสิบวันโล
หน้าน้ำตาเลยเปลี่ยน
หนาวมาเว้ยน้ำตาก็ลงดี
น้ำตา
ไปได้
เอาไว้เราคนที่กินเหล้านู่น
ตุ่มนี่
เอ๊
แต่โค้งเลยเราไม่ไ
เราถึงเชื่อมเรือตำรวจวัด
นั่นน่ะ
เรือเรื่อยวะทุกไปที่ที่ว่าเต็มลำเต็มลำเราไป
เรื่องว่าเตะวะเด้อ
นั่นน่ะ
อ๋อ
ถ้าแต่งไกลได้หนึ่งเลย
เรือมึงได้ว่าเตะ
ไม่ได้พอเรือลำเทรถมาตั้งไอ้เรือลำเทนู้นมา
ตายเลยมั้งบัดเฮ้ยนั่นเลยยิ่งจนนั่นเลยมันตายที่อย่างไรนั่นเลย
ไม่ตายทีครับ
มาเลยถ่ายวิดีโออยู่
มันมันยิ้มอยู่มันยิ้มอยู่บ้าง
แต่นี่
เลยมันอยากยิวตา
เฮ้ยยิ้มอยู่
รอบหน้าต้องไปพังงาคนไปเอาแต่งไกล
ไม่ไม่ใช่ง่ายจริงเดี๋ยวว่าลำนี้นะขนาดปลาอยู่ตรงว่างนกตรงยังอยากติด
เออ
ปลาตายไง ไม่ใช่ง่ายครับ
ไม่ไงไม่ไงครับไม่ไงครับ
แต่นี่พาไปพี่
เว้ย
เดี๋ยวที่แบบนี้ครับ
อ๋ออย่าตัวตายแล้วครับตัวคนตกมั้งนะ
อยู่ไหม อยู่เร็วอยู่เร็ว ถ่ายเรือกับถ่ายเรือ ถ่ายเรืออยู่แล้ว
วิ่งกับวิ่งกับ
ครับ
ตัวนี้ประมาณว่าต้องใช้วิ่งกับผม
ยานี่ไตกับไต
ครับ
ยา
แต่ตั้งแต่เลย
ไต
หน้าตากันเบื่อปะนั้นไปแน่นอน
ไต
ครับอันนี้ต้องใช้วิ่งครับผม
เฮ้ย ไรเละ
ไปทำตัวอย่างอะไรครับ
อันนี้อันนี้
ใช้วิ่งกับผมตัวนี้ครับใช้วิ่งกับ
แต่ไตไม่ทำได้ลองกินนะแต่กินกัน
เอาตายไม่ได้อยู่บนจันทร์ร่องวู
เต้าน้ำหมู
เฮ้ยไรอ่ะ
เฮ้ย
อุ้ยลินน่าแล้วครับลินน่า
น่าแล้วครับ
ลินน่าก้าวกุ้ง
เรือลำป้า
อุ้
เฮ้ย
ไม่
ย
นี่นะครับนี่ดีนะครับ
ไม่เป็นป่ะ
เฮ้ยลินน่า
นี่ฝีมือไต่นะครับ
ไอ้ยา
บอกให้ก่อนบอกให้ก่อนตัก
เฮ้
ไปไปจะไป
ยไตไม่ตักไม่จะได้
เอา
เออยกโชว์ได้ยกโชว์ได้ตัวนี้ยกโชว์ได้
ไปเจออะไร
เออ
ได้ครับ
เฮ้ย
ไอ้ย่า
เล่ดีนะครับนะครับนี่
เยี่ย ลินน่าลินน่า
หน้าตาของไต่ครับอ๋อ
มุยไตมาพี่ลักเบอ
ใช่นี่จะไม่ได้คืนนะ
วัน
เขี่ยป้าเสียก่อน โอ้
นี่สิทำอะไร
ปลาเก็บปลา ไอ้ งาน
เดี๋ยวว่า
ปิด ใส่น้ำแข็งนักอิดด้วยนี่ ฮะเด้อ ใส่น้ำแข็งเสียก่อนด้วย
โอเคนะ
ครับปิดจุดนี้
ได้ได้ได้
นิดเดียว ฮ่าเดี๋ยวกันเลยบ้างเฮ้ย
ยกกันเบ็ดขึ้นก่อนเลย
กุ้งมังกรกุ้งมังกร
ยกให้ผลเลยกันเลยว่ากุ้งสดๆเลยครับพี่น้อง
โอ้ ปานปานยกเลยบ้าง
โอ้ยไหม
ครับอ่า อัลละ โหจับมันได้เลยบ้าง
ไม่ใช่
ครบ
โอ้
ครับนี่
ล่อ
ไปไปไปกินติดอันนั้นพอดี
โอ้ผมแป๊ะแป๊ะ
ครับปากบอกแล้วนะ หันปากไปแล้ว
ว้า
นี่เลย
ผ่านผ่านผ่านเฮ้ยตกติดกุ้งมังกรอย่า
เลยใจไปเลยใจเลยใจ อ่าเลยใจไป
เออ
จับตรงนี้ก็หายหายก็หายแต่อย่าจับตรงนี้ตรงนี้มันดีมันทับเนี่ยเนี่ยเก่งๆเนี่ย
อันนี้ โอ้มันรับ
จับตรงนี้มันทับมันมันบีบปั๊บปั๊บปั๊บเลย
โอ
น้ำน้ำดีไป้นะ
ของต้องลองจับนวดนะ โอ
จำใจไปมั้งอ่ะ
้ โอ
นี่ที่เรียกอยู่ว่าบัง้เวียนนั้นตรงนั้นกงกัน
กุ้งมังกร
เอ้ยจับนวดมาบอกนวดเออ
ครับนวด
จับไม่ฮักเลย
นัก
รวบนวดนะ
อุ้ย
รวบเข้ามาเลยรวบลงได้นั้นเดี๋ยวฮักเสียรวบไปใต้ห้ลังละอีกเลย
โอ
เอ๊ะ
อ๋อ กุ้งมังกรครับดู
ข้างหลังมันข้างหน้ามันลาวาไปหันมาเลยแล้ว
ดู ดูเหยื่อเรา